โอ้โหอันนี้ถึงสถานีรถไฟลำปางนะ เดี๋ยวไปหารถเช่า เพื่อที่จะเข้าป่าเมียง
ซูเปอร์
ยูทูบเบอร์
แล้วก็ชื่อ
ไปไหน
ป่าเนี่ย
ป่าเมี่ยง
อะไรอ่ะ
เปอร์เรียกแรกๆเขาเรียกยูเปอร์แหละ
อ๋อนั่นเขาจะใช้
อินฟูอินฟู
เขาจะใช้
ด้วย
มาถึงแล้ว ลุงเขามาปล่อยแล้วก็ลืมเก็บเงินแล้วไปเลย ฮะเดี๋ยวตอนนี้มาถึงร้านเช่ารถแล้ว สวัสดีครับ
ว่าเขาเนี่ยโดนดัก
เดี๋ยวเช่ารถแป๊บหนึ่ง
ฮะ
เออนั่นแหละ โอเค ตอนนี้เรา เห็นป้ายบ้านป่าเมี่ยงอะนะ เอาจริงๆถนนมันก็ ชันชันแบบยังไงดีอะ ก็บางคนเขาว่าชันมากอะแต่ที่ลุงมานี่คือแบบว่า ก็ปกตินะเราขี่รถไปเที่ยวทั่ว ทั่วแล้วอะมันมันไม่ได้รู้สึกว่ามันชันเป็นพิเศษอะไรอย่างนั้นนะ
สบาย
นะลุงบอกสบาย มันมาแค่รอบเดียวบอกสบาย โอเค อีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะถึงที่ บ้านป่าเมี่ยงแล้ว เราจองที่พักไว้ที่หนึ่งเดี๋ยว พาไปดูบรรยากาศ ในหมู่บ้านรอบๆแถวนั้น ว่าสงบ ประมาณไหน เงียบประมาณไหนแล้วก็ มีความสวยงามประมาณไหน เดี๋ยวเรา ไปไปรีบไปดีกว่า เดี๋ยวตอนนี้มัน สองโมงสิบสี่แล้วไป
ไป
ตอนนี้เรา มาถึงนะ เป็นชื่อบ้านริมธารโฮมสเตย์นะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน วันนี้เราจ่ายไปเท่าไหร่นะ เจ็ดร้อยห้าสิบมั้ง สองคนพ่อลูก แล้วดูห้องพักนะ ครั้งที่แล้วมารอบหนึ่งไม่ได้รีวิว
อ่ะ อันนี้ก็จะคือห้องนอน
นี่ เป็นห้องที่เราจะนอนคืนนี้ นะครับ ห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะชักโครก อ่างล้าง ดีเลย ถึงพัดลมนะเพราะว่าที่เนี้ย ไม่ไม่ต้องแอร์ก็ เย็นนะ ข้างล่างมี
ตรงอยู่ด้วย
ริมธาร ก็ เดี๋ยวขอพักผ่อนก่อนแล้วกัน เพราะว่า เหนื่อยมาตั้งแต่เช้าแล้ว ลงมาจาก ยอสี่ก็ ดิ่งตรงลงมาเลย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูร้านกาแฟจะไปกินกาแฟ บรรยากาศดีที่นี่
ตอนนั้นก็
เงียบสงบร่มรื่น
ตอนนั้นฟ้ามา กาแฟอร่อยมาก
เหรอตอนนั้น <laughs> เรารู้ได้ไงวะ
แล้วก็ตอนนั้นบอกว่าบอกหนู
ชุมชนที่นี่คล้ายๆกับแม่กำปองนะ แต่จะเงียบกว่า ถือว่าสงบกว่าสงบดี
เงียบเงียบ สบาย ไม่เสียงดัง บอกว่าหมาไม่ใช่แมว เดี๋ยว
นี่ร้านกาแฟ เอ้าถึงนี่แล้ว
อ๋อห้องนี้กำลัง
สวัสดีครับ
อยู่เลย
<laughs>
ไหม แป๊บ
อานันต์เอาอะไรลูก
ใช่
ชาเย็นมีชาเย็นชาเขียวโกโก้
เอาเอาโกโก้
โกโก้หนึ่งครับผม แล้วก็
อืม
แล้วก็เอา คาปู
มีน
ครับผม โอ้ยทำตรงนี้แล้ว
อืม พิซซ่ามี
พิซซ่าไหมลูก ที่ป๊าป๊าสัญญาไว้
เอา เอา
เอาพิซซ่าอะไร
ที่อัน
มีปูอัดไส้กรอกแฮม double cheese
เอาแล้วก็
ฮาวายเอียน
หาไว้เย็นเดี๋ยวไหมลูก
ผักโขม
หาไว้เย็นเดี๋ยวไหม
คาบาเอียน
เราอยากกินอันอื่นที่เราไม่คุ้นเคยเลยลูก
ก็หนูยังไม่เคยกินชีส
มันมีอะไรบ้างนะพี่นะ
อ่าตามถ้าถ้าตามนี้จะสองร้อยสิบเก้าฮาวายเอียนสองหกเก้าเบคอนสองเก้าเก้า
แฮมนี่คืออันนี้เลยป่ะฮะ
ค่ะอันนี้เป็นลูกประกอบ
อ๋อ
แต่พี่จะเอาอย่างละครึ่งก็ได้
พี่อันตกลงเอาเอาเอาอะไรเอา
ชีส
ชีส
ชีสกับ
ปูอัดไส้กรอก
ไส้กรอก
เอา double cheese ครึ่งหนึ่งไส้กรอกครึ่งหนึ่ง
ได้อ่าได้ครับพี่ครับผม
double cheese
นี่ไปดูพี่เขาทำพิซซ่านะฮะ โอ้มายืนตากแดดด้วยนะเออ เออ นี่เลย
ดูได้นะครับด้านในได้นะครับ
ครับผม
อ้อมอ้อมมาฝั่งนี้ได้ครับจะได้ถ่ายใกล้
ได้ครับ นี่ของพี่อันสั่งไว้ แล้วเดี๋ยวดูว่าเขาจะกินข้าวเย็นลงไหมนะฮะ
ลง
แน่ใจนะ
ไม่ใจ
โอ้โห
ๆสรุปไปแล้วลง
คนเยอะไหมครับพี่ช่วงนี้
มาเรื่อยๆแล้วครับพี่จากนี้ไปก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆแหละไปจนถึงนะครับไปจนถึงนู่นเลย
ดีขึ้นนะ รอบที่แล้วผมมาตรงนี้ยังไม่ได้ทำ
ใช่ครับยังไม่ทำ
ลงไปข้างล่างได้
ใช่ครับ เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะมีทางลงด้านหลังของร้านแล้วก็อ้อมไปมีทางเดินฟุตบาท
ไอ้สะพานเหล็กตรงนั้นใช่ไหมพี่
ตรงนั้นก็ข้างๆระหว่างสะพานเหล็กนี่แหละเดี๋ยวจะมีทางลงไปเดี๋ยวเราจะทำเป็นทางรอบสามารถลงไปเล่นน้ำได้ง่ายๆ
อ๋อ
วัดดี
ดี วัดดี
วัดดี ว้าว
หาซื้อของกินก่อน
ทางชันอยู่นิดเดียวนะ อันนี้ทางชันนิดเดียวนะ
ทางชนิดเดียวนะ นี่มีร้านค้าอยู่นะ นี่ไงร้านค้านี่ไง
กดให้เราโอเค ไป
ไป
อันนี้ก็จะเป็นแดดแรงหน่อยนะ
แรงหน่อยนะ <laughs> นี่ลูกฝึกลูกถ่าย
เดี๋ยวนี้ถ่ายเก่งแล้ว
เหรอนี่ไปไหนเนี่ย
ถ่ายสวยอ้าวก็ป้าบอกว่าจะพาขี่รถเล่น
ขี่รถเล่น
ใช
อ๋อ
่
street art อยู่ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยลูกหมาเหรอ ใช่ลูกหมา
เฮ้ยนี่เขาขายอะไรอ่ะขนม
อะไรอ่ะเขา
ขายอะไรอ่ะ
ไข่อะไรอะไข่อะไร
ไปดูดิ
ไข่อะไรอ่ะ
ใครจะไปรู้จะไปรู้ได้ไงล่ะไปดูดิ
เขาไข่อะไรล่ะ
จะไปรู้ได้ไงเรา กินเปล่า
อะไรอ่ะ
เกี๊ยว
กินไม่เป็น
มันนอกวะเนี่ยกินไม่เป็นเกี๊ยวฮะเอาชุดหนึ่งครับผม
โอเคค่ะยี่สิบ
ชื่อ
ยี่สิบบาท
พี่สแกนได้ไหมเอ่ย
สแกนได้ค่ะ
โอเค
อันนี้ใส่ถุงก่อน
นี่เราอยู่ตรง street art ตรงบ้านป่าเมี่ยงนะ นี่
หลบแล้ว
มันอาจจะน้อยแต่ว่า มันก็ให้ feel ไปอีกแบบ อ้าวแม่ไปไหนครับ ไปพี่อันไปนี่อัน
เออ ไปถ่ายแมวไหม
ไปดิ
ไปดิ
เดี๋ยวเนี่ย เออ เออสองสาม นะ เดี๋ยวดิ อ่ะพี่อันไปโพส เฮ้ย ไม่ติดมันเปียก
ตอนนี้เราก็ถึงน้ำต
เฮ้ยเดี๋ยว
ก
ไปนู้น
ไปทำไม
มาถึงเวลาที่รอคอยนะฮะ
กินค่ะ
หัวละห้าร้อย ถ้าอ่าตาม ตามข้อมูลที่ที่พักส่งให้คือถ้าไม่รวมอาหารเนี่ยจะหัวละสามร้อยห้าสิบ แต่รวมอาหารแล้วเนี่ยก็จะตกที่หัวละห้าร้อยครับเด็กเด็กจะจ่ายแค่ถ้าไม่เกินสิบสองขวบจะจ่ายครึ่งราคาครึ่งราคา ก็สองร้อยห้าสิบเพราะฉะนั้นวันนี้พักพักที่เนี่ย ทั้งลูกและและลุงเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบบาท นะครับ คร่าวๆประมาณนี้ และ กับข้าว อ่าไอที่รวมอาหารนะคือรวมอาหารเย็นกับอาหารเช้าของพรุ่งนี้นะ ส่วนตอนเย็นเนี้ยมีอะไรกินบ้างเดี๋ยวให้ดู
มี
นี่เลยครับนี่อ่าผักผักผักลวกผักต้มเนี่ยนะฮะส่วนนี้จะเป็นต้มยำต้มยำไก่นะครับผม นี่จะเป็นน้ำพริก มีไข่เจียวแล้วก็
ผักผัก
มี ผัดผัก
ที่มีไข่ด้วย
อ่าที่มีไข่ด้วย ห้าร้อย คุ้มอ่ะบอกได้เลยว่าคุ้ม ที่ริมทานโฮมสเตย์นะบ้านป่าเมี่ยง แล้วก็ที่เปลี่ยนแปลงขึ้นมาเนี่ยในวันนี้ที่มาเนี่ยที่ที่เห็นนะ คนเริ่มคือลูกค้านักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาท่องเที่ยวเยอะขึ้นจากรอบที่แล้วที่ลุงมาก็คือมันเงียบมาก แต่ตอนนี้ก็คือเริ่มมีคนมาเที่ยวเยอะขึ้นแต่ก็ยังยังอยู่ในแบบช่วงที่แบบสงบอยู่นะ ไม่รู้ว่ามันมันเป็นวันธรรมดาด้วยหรือเปล่าแต่ช่วงที่มารอบนั้นนะคือแบบว่า ยังไงก็เงียบ อ่าฮะ ก็แนะนำที่พักอีกที่พักหนึ่งฮะ ริมทานโฮมสเตย์บ้านป่าเมี่ยง Morning ค่ะ <coughs> หากาแฟกินกันเนี่ย
อะไรตื่นแล้วก็ แล้วก็ตื่นต่อ
เดินต่อ หากาแฟกินกัน เช้านี้ฮะ ข้าวต้ม ขนม โอวัลตินแล้วก็มีกาแฟแล้วแต่เมื่อกี้เราไปกินกาแฟมาแล้ว เนี่ย <coughs> งบหัวละห้าร้อย กับบรรยากาศที่ได้รับมันเกินคุ้มแล้ว มีไข่ให้ด้วย แจ่ม ว่าไงลูก
อันเปลี่ยนกางเกงนะ ฉี่รถ
โอเค
ไม่ทัน
ตอนนี้ถึงอุทยานแจ้ซ้อนแล้วนะครับตอนนี้ ร่มรื่นมาก วันนี้รอบนี้พาลูกมาด้วย รถจอดไหนอะเนี่ย
จอดไหนไม่รู้ จอดนี่เปล่า
มันจอดตรงนี้เหรอ
อ่า อันนี้ มีลำธารด้วย ไม่รู้นะว่าทุกคนเห็นไหม
อ๋อ งานนี้ไม่ได้
เราไปจอดข้างในกันนะ ปิดเลยนะ
ถึงเลย
อุทยานแห่งชาติ
ซ้อน
ใช่
หาที่จอดรถก่อน
เอ่อ มือสั่นหน่อยนะทุกคนเพราะเพราะว่าขับรถ
มือสั่น มือมือสั่นด้วย
ใช่ขับรถไง
นี่จอดตรงนี้
อู้นกใหญ่มากเลยนกตัวใหญ่มาก ทุกคนเห็นไหมอ่ะ อ่า ปิดเลยนะ
แต่ตอนนี้เรามาถึงลานน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนนะวันนี้แดดแรงอะ เช้าเช้ายังอากาศแบบว่ายังเย็นๆนะแต่อย่างว่านะมัน ช่วงสายแล้ว
อันนี้กี่โมงแล้วนะ
แต่ก็อากาศดีนะอากาศดี ทางนี้ก็จะ ไปพวก อาบน้ำแร่นวดไทยตรงนี้เขาจะมาแช่ไข่กัน พี่อาร์เอาไข่มาแช่ปะ
เอา
แต่เราจะเอากลับยังไงแค่นั้นแหละ วันนี้ก่อนดิเดี๋ยวกันไม่ถ่ายรูปเลย มาเดี๋ยวพาเดินเดี๋ยวพาเดินแต่ว่าจับมือมันร้อน
เดินด้านล่าง เดี๋ยว
นี่เห็นว่าอุณหภูมิเจ็ดสิบองศาเนี่ย
โอ้
สุกเลยนะสุกเลย
โห เดี๋ยวเดี๋ยว
จับมือเร็ว เร็ว
โอ้ร้อนมากเลย
เออควันขึ้นเลยนะฮะ
อืม ทุกคนควันขึ้นเยอะมาก
เออค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เนื้อคุณอาจจะสุกได้ถ้าเกิดคุณตกลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้หัวร้อนแล้ว
<laughs> อันนั้นแดด <laughs> เดินตามป๊าป๊ามา
เอ๊ะไม่จับ
เออแต่ว่าบรรยากาศรอบๆนะฮะ คือ ร่มรื่นมากเลยอะ เอาจริงๆนะสดชื่นอะ
อ่ะ เป็นน้ำร้อน
อันนี้เป็นน้ำร้อนมันมีเดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นช่วยจับมือด้วยค่ะเดี๋ยวไอ้นี่ค่ะ ค่อยๆเดินข้ามมาค่ะ
เดี๋ยวตัวสุกแน่ๆ
ค่ะ
นะ
โหนี่เนี่ย ไอร้อนขึ้นเลย โดนตัวนี่ร้อนเลยเนี่ย งานเข้าละแบตโกโปรจะหมดอีกแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราเลิกถ่ายกันก่อนนะ
ถ่ายให้มันหมดเลยนะ เฮ้ย
สวยมากเหมือนน้ำตกเลย
ฮะ
เหมือนน้ำตกเลย
โดดเล่นวะล่ะ
ไม่เอาร้อน ฟ้าก็ลองลงไปเล่นดิ
<laughs> คนตีแท้ลูกใครวะ ตรงนู้นเจ็ดสิบองศาเซลเซียสนะนี่ตรงนี้ เจ็ดสิบห้านะแสดงว่าร้อนกว่า
อืม
เนี่ยนะอันนั้นมีคนเอาไข่มา มาเนี่ยมาต้มมาลวก
ใช่ เดี๋ยวเขาก็มาแล้ว
แต่เผอิญเรา เรายังเราต้องกลับบ้านวันนี้แล้วเดี๋ยวเรากินไม่หมด เราเดินไปดูจุดอื่นๆกัน เดี๋ยววันนี้ดูน้ำตกด้วยนะไม่รู้จะได้เดินไปถึงหรือเปล่านะเมื่อยๆไงไม่รู้
โอ้ยเสียงดัง นี่ เมื่อกี้
สวยจริงสวยจริง
นี่เห็ดปลาด้วย
ไปแล้วเดี๋ยววันนี้หมดภารกิจ ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะต้องขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปที่เมือง เพื่อไปรอขึ้นรถไฟ แต่ว่าเราก็จะไปเตะเตะอยู่ในเมืองนะ เราจะขึ้นรถไฟตอนห้าโมงเราดูว่าเราจะได้ไปตรงไหนอีกเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปกันต่อ
สถานีต่อไป ตลิ่งชัน The next station is ตลิ่งชัน.